การกลับมาของแอนิเมชันในตำนานของจิบลิเรื่องหนึ่งนะครับกับ Princess Mononoke ซึ่งคราวนี้เขาปรับมาให้เข้ากับระบบ IMAX ด้วยบอกเลยว่าแฟนจิบลิเนี่ยห้ามพลาดจริงๆ งานภาพที่ทำให้เราได้เห็นภาพกว้าง เสียงกระหึ่มที่ทำให้เราเหมือนหลุดไปอยู่ในเรื่อง บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้เนี่ยแฟนๆ ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่มีความสมจริงมากที่สุดเรื่องหนึ่งของสตูดิโอนี้เลย เนื่องจากใส่เรื่องของประเด็นผู้ใหญ่และสังคมเข้ามาอย่างเข้มข้น ตัวงานนั้นมีความดิบความเถื่อนมากกว่าผลงานเรื่องอื่นๆนะครับผม โดยจะเป็นเรื่องราวของเจ้าชายอาถูกหมูป่าปีศาจโจมตีและโดนสาปออกเดินทางหาทางรักษา ระหว่างทางก็จะพบกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมายทำให้เขามีมุมมองแตกต่างออกไป ระหว่างทางจะได้พบกับท่านหญิงเอโบชิ ที่ต้องการทำลายป่าเพื่อหาแร่เหล็ก มาทำอาวุธเพื่อความเป็นอยู่ของเมืองกำลังจะต่อสู้กับเจ้าหญิงโมโนโนเกะที่ต้องการปกป้องผืนป่า ตลอดทั้งเรื่องนะครับ เราจะได้เห็นมุมมองของคนป่าคนเมือง ต่างความคิดกัน แนวคิดหญิงเป็นใหญ่แล้วก็การปกครองนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญและหนังต้องการจะสื่อก็คือมนุษย์และธรรมชาติจะอยู่ร่วมกันได้ แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับกับแฟนจิบลิทั้งหลาย นี่เป็นหนึ่งในแอนิเมชันทรงคุณค่านะครับ ที่กลับมาฉายคราวนี้ปรับภาพให้มีสวยคมชัดยิ่งขึ้น และแนะนำว่าห้ามพลาดในระบบ IMAX นะครับผม ได้สัมผัสกับความอลังการยิ่งใหญ่ของแอนิเมชันเรื่องนี้ และยิ่งดูในระบบ IMAX ยิ่งเต็มตาแน่นอน Princess Mononoke เจ้าหญิงจิตวิญญาณแห่งพงไพรฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์และในระบบ IMAX แค่ถึงวันที่ 17 กันยายนนี้เท่านั้นในโรงภาพยนตร์ครับผม